ของโปรดเลยค่ะคุณขา love มากอันนี้ขนาดเลยหน้าทุเรียนมาแล้วก็ยังจะกินหน้าฝนฉันก็ยังจะกินทุเรียนอยู่กลิ่นมันเย้ายวนใจจริงๆอะเนาะแต่มันก็เฉพาะคนจริงๆอะสำหรับตัวกันเองนี่คือกลิ่นทุเรียนมันคือหอมจัดๆเลยอะจะบอกไว้ก่อนอันนี้อยากจะเล่าให้ฟังมากว่าเลิกกินทุเรียนมาประมาณ สามสี่ ปีเพราะแฟนไม่ชอบกินคือกันต้องใส่ยอมแบบเสียสละตรงนั้นไปจนกระทั่งเมื่อต้นปีที่ผ่านมาคือแบบ สักหน่อยละกันอะไรเงี้ยเราแบบเฮ้ยทำไมเราต้องเลิกสิ่งที่เราชอบด้วยวะอะไรเงี้ยเออทำเพื่อพี่เจมมีอะไรอยากทำเพื่อตัวเองบ้างก็เลยแบบ เริ่มกินทุเรียนนะคะแต่ปัญหาของมันคือกลิ่นมันแรงจริงๆอ่ะทุกคนกินโชว์เลยแล้วกัน มันมันนะ มันหวานนะมันหอมนะ
หอมเหรอ
หอมนะ อร่อยอ่ะอืม
พี่ก็เคยกินแต่กินมันแรง กินมันแรง
กัดจะบอกบอกตัวช่วยทำให้กัดกินทุเรียนต่อไปได้นี่ค่ะยาสีฟันอีฟ ดีมากพอกินทุเรียนเสร็จปุ๊บใช่ไหมแล้วไปแปรงฟันปั๊บใช่ไหมคือกินหายทันทีเลยอันนี้หายจริงหายไม่ได้ล้อเล่นไม่เชื่อแป๊บนึง มานี่ กินหายไหม
ไม่ เธอควรจะไปแปรงก่อน
ทำไม
แล้วมาแค่ใส่แล้วเขาจะได้บอกว่าหาย
เออ อ๋อ
เธอมาพ่นใส่อย่างเงี้ย
ฉันข้ามขั้นตอนไป
อย่างเดียวที่หายอ่ะคือแฟนหาย กูหายไปเลยอ่ะไปเลยอ่ะ
อย่าไป อย่าไป จะบอกว่ายาสีฟันอีฟอะพอแปรงปุ๊บแล้วคือกลิ่นหายปั๊บจริงๆนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ที่ชอบมากๆสำหรับยาสีฟันอีฟคือใช้แล้วเนี่ยน้ำลายไม่บูด ฟันสะอาดหอมสดชื่นและอีกอันที่แบบพีคมากๆของยาสีฟันนี้คือคนที่เป็นร้อนในบ่อยๆอะค่ะหรือเป็นแผลในช่องปากบ่อยๆอะมันสามารถช่วยทำให้เหมือนแบบแผลหายเร็วขึ้นด้วยฉันคือตัวเจ้าแม่ร้อนในเลยอ่ะพูดแล้วเดี๋ยวแปรงแล้วเดี๋ยวเป่าให้พี่เจมฟังใหม่อีกรอบหนึ่ง
เร็วรีบแปลงหน่อยพี่ก็คิดถึงแฟนของพี่
ดม ดมอีกรอบนึง
ใจแป๊บครับปั๊บมันโอ๊ย กัด
ไม่เรียกกันแล้วนะเรียกอีกัดอะ
น้ำลายกระเด็นเข้าจมูกนะ
เรียกอีกัดอะ ที่รัก
ตะกี้เนี้ย
หนึ่งหลอดเนี่ยนะคะสามารถใช้ได้นานสามถึงสี่เดือนเพราะว่าใช้แค่เท่าเมล็ดข้าวโพดเท่านั้นนะคะ นี่เท่านี้ พอพอแล้วแปรงเอานะ อืม เกลียดหน้าพี่เจว่ะเลยหน้าเด็กเหมือนลุ้นว่าแบบว่ามึงจะหอมจริงๆว่า
บนหมาก ยายเอ้ยบนหมากเอ้ยยาย เดี๋ยวเนี่ยหลานจะไปเก็บให้แล้วเนี่ยยาย
แอลเนาะ
มึงไม่รู้มายันไส้เลยเหรอโฟกัส เป็นสะอาด
ใช้แค่นิดเดียวแต่ฟองเยอะมากๆนะคะบ้วนฟันสะอาดสดชื่นเลยนะคะแล้วกลิ่นมันหายทันทีที่เห็นเดี๋ยวลองมาให้พี่เจมดมว่า โอ้ กลิ่นหายจริงเปล่าพี่เจม
โอ้โหอืมอืม โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย เขาให้ดมกลิ่นปากไม่ใช่กลิ่นไส้ ให้จมูกยัดเข้าไปขนาดนั้นมันไม่ได้ แต่เมื่อกี้กลิ่นแบบเป็นมิ้นๆออกมาแล้วขนาดนี้ก็จมูกเข้าไปอยู่ในปากเลยนะ หอมนะ อืม
ดีไหม
ดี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 
ใช่ไหมหลังจากนี้เขากินทุเรียนได้แล้วใช่ไหม
ฮะ
เขากินทุเรียนได้แล้วใช่ไหม
ฮะป้าไปกินไกลๆนะ ไปกินไกลๆเลยนะ
โอ้ย
กินเสร็จแล้วพกอันนี้ติดตัวด้วยนะไปแปรงฟันกลับมาพี่จะได้ไม่มีกลิ่นพี่จะได้ไม่ต้องรู้ว่าน้องไปกินทุเรียนมาพี่จะได้ไม่ต้องมานั่งคิดว่าแบบ
อืม ค่ะ อ่ะ เอ๊ะมันมีกลิ่นทุเรียนหรือเปล่า
มันจะมีกลิ่นอะไรฟาดเราอีกแล้วอย่างเงี้ยล้างให้หาย
ไม่รู้เลย
กลิ่นมันหายอย่างเงี้ยโอเค
อืมจะบอกว่ามันดีจริงๆแหละดีจริงๆ
มันจะหอมหอมขึ้นเลยนะอือหอมเลยอ่ะอือหอมขึ้นเลยนะหอมขึ้นเลยนะอืมหอมเลยนะหอมดิหอมเกินไปแล้วนะ หอมมาแล้วนะ ฮะ ยายต้องใช้กำลังเข้าใจไหม
เออก็นั่นแหละค่ะจะบอกว่าดีจริงๆถ้าไม่ดีจริงๆก็คือจะไม่มาบอกต่อนะคะก็จะบอกว่า ของแบบเนี้ยไม่ได้จะขอให้เชื่อนะอยากให้ลองซื้อไปลองกันเองแล้วกันแล้วไปดูมันดีจริงๆที่กัดบอกหรือเปล่านะคะยาสีฟันอีฟค่ะโอ้ยดีจริงๆไม่เชื่อเปลี่ยนตรงใหม่รอบ
โอ้โห อย่างน้อย ได้กินปากของผมแบบนี้ตายตาหลับครับผม
พอแล้ว